โอ้เพื่อนเอ๋ยเอาไงก็เอา แต่สุดท้ายเป็นเราที่โดนหัก
กูไหว กูไหว
โลกใหญ่ อย่างเดียวได้ หาใคร สักคน
นะ
ที่มา เรื่องเลวร้ายล้อม ก็ กูไม่กลัวสิ่งใด ที่ใจร้ายเพราะว่ามีเหตุผล ตอนกูโดนทำร้ายไม่เห็นว่ามีใครสนกัดฟันอดทนจนหัวใจกูด้านชาเรื่องราวหล่อหลอมจนกูกลายเป็นเหล็กหนา กูจำเป็นต้องร้ายกาจเพราะกูโดนทำร้ายก่อนหมดความหมายก็หนีจากเลยยอมหักไม่ยอมงอ มันมีเหตุผลทุกการกระทำแต่มีกี่คนที่พร้อมจะฟังที่พูดไม่พูดไม่ใช่ไม่ช่างพูดกันก็ไม่ทำแบบนั้น
แล้วเด็กของจุฬาภรณ์ขึ้นมาเลย มีหน้าที่อะไรหลังจากก่อรัฐประหารเสร็จแล้ว อยู่ที่สกลนคร เอาบ้านหลังนี้หลังเดียวเนี่ย นี่คือหัวน็อตมันเนี่ยบ้านมันเนี่ย ที่กูต่อยมันเนี่ยสอบสวนกูได้เลย อดีตกล่าวนะกูบอกไว้ก่อนนะ อดีตกล่าวนะ กูบอกว่ากูจะไม่พูดมากนะ อดีตกล่าวนะ นั่นแหละคือคำที่เขาสอบสวนกูมาเรื่อยๆนะ นะแล้วถ้ากูพูดขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บ ก็จะให้ว่าแค่กระตุกคำว่า เพลงแค่นั้น นะแล้วกูจะไม่พูดกับคนมากนะเมื่อคืนกูตัดสินศาลโลกมาแล้วนะ เป็นการคัดเลือกนะ นะ อย่านะกูบอกไว้ก่อนนะ แล้วกูพูดต่อหน้าเมียนะเมื่อคืนว่ากูตัดสินศาลโลกนะ นะเอาอีหนุ่ยขึ้นมานะ แค่กูบอกว่ากรอกชื่อลงไปเสร็จปุ๊บ แต่ทำดีๆหน่อยนะ แล้วดูเครื่องของไอ้ไผ่ ไอ้ไผ่โดนสแกนลายนิ้วมือไว้หมดแล้ว แล้วกูบอกแล้วเมาส์ที่กูใช้อยู่ทุกวันนี้นะ ผมสาขาณสกลนครนะอย่ากวนตีนกูนะ รุ่นนี้นะ จำไว้นะผมสาขาณสกลนครนะใหญ่สุดใช่ไหม เอาขึ้นมาได้วันนี้ เอาขึ้นมา อยากเล่นกับกูใช่ไหม